สวัสดีครับ ช่องจารย์มิตร channel ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์มิตร channel ครับ มาฮอดปีจังใดมื้อนี้มาฮอด เป็นจังซี่ น้ำทะเลลงคักเลย โอ้ เต็ม ชายหาดสุดตา แต่ว่าน้ำทะเลลงเลิกคัก ปกติเวลามันขึ้น มันขึ้นฮอด แล้วฮอดเต็นท์ อันนี้ลงเลิกคักพุ้นน่ะ พาย่างชม ยาวสุดลูกหูลูกตาเลย แต่ว่าขยะ โทษที มากับน้ำ วันนี้วันหยุดคนก็สิหลายจักหน่อย หาดบางแสน ชลบุรี แต่เด็กน้อยเนาะมาเล่น วันหยุดพ่อแม่มาพาเด็ก พามาเลาะมาเที่ยว บ่ ยังนอน โอ้ ลมเถอะ เราสิข้ามเกาะไปเบิ่งหม่องน้ำมันหอมขึ้น มีฮอด banana boat แต่ว่าบ่ทันมีคนเล่นเพราะว่าน้ำมัน ลงบ่ทันมีคนเล่นมีแต่คนมาเด็กน้อยมาแช่น้ำซื่อๆ แต่บรรยากาศดีอยู่แดดก็มีบ่แฮงปานใด แดด มัว เผลอๆช่วงบ่ายฝนสิตกบ่จัก มีแต่เด็กน้อยแล้วเล่นน้ำอยู่ น้ำขุ่น หน้านี่ หน้ามรสุม โอ้ร้านค้าเต็ม ยาวลาดบาดเลย แต่เด็กน้อยเล่นห่วงยาง อ๋อ อาทิตย์ก่อน2อาทิตย์ก็สิมีแข่งรถอยู่นี่นะ ของโรงแรมนี่นะครับ น้ำขุ่น ตอนนี้น้ำกำลังขึ้น อีกบ่โดนก็สิฮอดฝั่งแล้วมั้ง ฮอดฝั่งคนก็สิไปเล่นอยู่พู้นชายหาดพู้นล่ะ ถือว่าลงมาเลิกประมาณเกือบ100 เมตรแล้วมั้ง ครับย่างลุยน้ำกับจารย์มิตรก่อน <laughs> เรือกับบัด เขาเอิ้นหยังก่อนนี่ ข้างโคกเลยท่าน้ำขึ้น ขยะกระจักมาแต่ไส เปละโลด ขวยปู แต่ฮอยเด็กน้อยขวด แถวพู้นคนจั่งหลาย แมงกะพรุน ตายแล้วมั้ง ข้างโคกตายแล้ว ลงบ่ทันตายซ้ำ ก็บ่มีหยังหลายครับ ให้เบิ่งบรรยากาศสำหรับวันอาทิตย์มื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์มิตร channel ที่ได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ